สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Hitachi Hand Stick แบบไร้สาย รุ่น PV-XD200 ค่ะ การทำความสะอาดบ้านเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แล้วก็ยุ่งยากสำหรับใครหลายคน แต่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เครื่องดูดฝุ่น Hand Stick จะช่วยให้งานบ้านของคุณง่ายกว่าเดิมหลายเท่า หมดปัญหาการลากสายไฟไปทั่วบ้านค่ะ เครื่องดูดฝุ่น Hitachi รุ่น PV-XD200 มาในสีแชมเปญที่ดูสวย โดดเด่น และยังมีน้ำหนักเบาเพียง 2.8 กิโลกรัมค่ะ ถูกออกแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานแบบ 2 in 1 นั่นก็คือแบบด้ามจับเหมาะสำหรับใช้ดูดฝุ่นบนพื้นนะคะ และแบบมือถือใช้สำหรับการดูดฝุ่นเฉพาะจุด เช่น ในรถ บนโต๊ะ เบาะ หรือว่าโซฟาค่ะ เวลาที่เราทำความสะอาดบ้านนะคะ ระหว่างดูดฝุ่นเนี่ยก็อาจจะต้องแวะจัดของในระหว่างทางบ้างค่ะ ถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นรุ่นอื่นเนี่ยเราก็จะต้องวางราบลงกับพื้นนะคะ หรือว่าเอาไปพิงกำแพง ถ้าพิงไม่ดีก็จะร่วงลงมา หรือว่าถ้าโชคร้ายนะคะ ฝุ่นก็เลอะกระจายต้องมานั่งดูดฝุ่นใหม่อีก แต่เครื่องดูดฝุ่น Hitachi Hand Stick รุ่น PV-XD200 เขายืนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียเวลาเอาไปพิงกำแพงเลยละค่ะ แถมตอนเลิกใช้งานก็พับเก็บได้เพื่อประหยัดพื้นที่ในการเก็บด้วยค่ะ เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18 โวลต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมง และสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องถึง 40 นาทีในโหมดปกติ และ 13 นาทีในโหมดแรงดูดสูงสุด ซึ่งถ้าจะใช้โหมดนี้ก็สามารถปรับได้ง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ และมาพร้อมกล่องเก็บฝุ่นไซโคลน ความจุ 0.25 ลิตร ที่จะสามารถบีบอัดฝุ่นในกล่องเก็บฝุ่น ให้เกาะตัวกันแน่นเป็นก้อนแบบนี้ เมื่อเป็นก้อนแล้วตอนจะทิ้งฝุ่นก็จะหล่นลงมาเป็นก้อนๆแบบนี้ ไม่ฟุ้งกระจายเลยล่ะค่ะ หมดปัญหาการต้องมาดูดฝุ่นซ้ำเพราะฝุ่นฟุ้งกระจายในระหว่างเทฝุ่นทิ้งค่ะ แถมหมดปัญหาที่พอใช้งานไปสักพักบ้านสะอาด แต่ว่าเครื่องดูดฝุ่นกลับกลายเป็นแหล่งสะสมฝุ่นซะเองนะคะ เพราะฮิตาชิเขาออกแบบกล่องเก็บฝุ่นมาให้สามารถถอดนำไปล้างน้ำได้ทุกชิ้น มั่นใจได้เลยว่าบ้านสะอาดเครื่องดูดฝุ่นก็สะอาดค่ะ หัวดูดหลักของรุ่นนี้ก็คือ Auto Drive Head ซึ่งหัวดูดมีมอเตอร์ในตัว ช่วยให้ขนแปรงตรงนี้หมุนอัตโนมัติ และจะช่วยให้มีแรงดูดมากกว่าหัวดูดแบบทั่วๆไป นอกจากจะช่วยดูดฝุ่นให้สะอาดหมดจดแล้ว ยังช่วยผ่อนแรงให้คุณอีกด้วยค่ะ ที่เลิศไปกว่านั้นก็คือมอเตอร์ที่ทำให้ขนแปรงหมุนค่ะ ที่เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเราวางหัวดูดลงไปบนพื้น แต่ว่าถ้าเรายกขึ้นปุ๊บ ขนแปรงก็หยุดหมุนปั๊บ เพิ่มความปลอดภัยให้คุณใส่ใจขึ้นไปอีกค่ะ หัวดูด Auto Drive Head สามารถดูดฝุ่นได้บนทุกพื้นผิว เดี๋ยวเราจะลองดูดบนพรมให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าสามารถดูดได้อย่างง่ายดายสะอาดหมดจดแน่นอน ไฟ LED 6 ดวงบนหัวดูด นอกจากจะสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครแล้ว ยังช่วยให้สามารถดูดฝุ่นในพื้นที่มืดๆ หรือว่าตามซอกต่างๆ ได้อย่างหมดจดค่ะ เพราะสำหรับฮิตาชิแล้วคำว่าดีไซน์นอกจากความสวยงามดูดี ต้องมาพร้อมความสะดวกสบายในการใช้งานเสมอค่ะ หัวดูดเสริมของรุ่น PV XD 200 จะมีอีก 2 ชิ้นก็คือ หัวดูดแบบปรับหมุนได้ 90 องศา ใช้ดูดชั้นวางของได้อย่างสะดวกทุกซอกทุกมุม เพราะหัวดูดมาพร้อมขนแปรงที่สามารถปรับหมุนได้ 90 องศา ดูดบนที่สูงๆก็สะดวกสบายค่ะ หัวดูดตามซอก หัวดูดเรียวเล็ก ซอกซอนลึก เหมาะสำหรับการดูดตามซอกแคบๆ หรือว่าขอบหน้าต่างค่ะ หัวดูดเกือบทุกชิ้นของเครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิรุ่น PV XD 200 สามารถถอดนำมาล้างทำความสะอาดได้ ยกเว้นแค่หัวดูดหลัก Auto Drive Head ที่ต้องถอดขนแปรงออกจากหัวดูดก่อน แล้วจึงค่อยนำขนแปรงไปล้างทำความสะอาด เพราะในหัวดูดข้างในมีมอเตอร์อยู่ จึงไม่สามารถลงน้ำได้ค่ะ ใครที่อยากให้การดูดฝุ่นเป็นเรื่องง่าย อยากให้ลองเครื่องดูดฝุ่น Hitachi Hand Stick รุ่น PV XD 200 ผ่อนแรงคุณด้วยหัวดูดที่มีมอเตอร์ในตัว สามารถดูดฝุ่นได้หลายพื้นที่น้ำหนักเบา แถมมีกล่องเก็บฝุ่นไซโคลน บีบอัดฝุ่นเป็นก้อนได้จริง ทิ้งฝุ่นง่าย ไม่ฟุ้งกระจาย ล้างน้ำได้ เรียกได้ว่าฮิตาชิผลิตสิ่งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นนวัตกรรมในการช่วยคุณทำความสะอาดบ้านอย่างแท้จริงค่ะ
Hitachi, inspire the next.